ขี้ดื้อคักขนาดนั้น
อายุสิบกว่ามือติ
เออ
ตัวใหญ่แท้วะ
เอาเป็นพ่อพันธุ์เนาะเดี๋ยวเป็นพ่อพันธุ์ต่อ
ตัวผู้บ่
ตัวผู้
อืม
ตัวกันนะ เดี๋ยวเป็นพ่อพันธุ์ต่อ
อันที่ผสมกับหมอในวันนี้คือคนละอัน
เอาแต่ว่าลงมาหมอใน
แม่นตัวที่ผสมกับหมอในวันเนี่ย
แม่น
อ๋อ
แม่นที่มันมาถ่ายคลิปนะ
อ่า
นี่แหละ
อ๋อตีตะโดนนะได้หัวก็ออกนี่บ่
เอาก็เก้าเดือนทันเด้
แม่นบ่
เออ มันก็ได้เก้าเดือนทันเด้
ว้า โอ้ นู่นน่ะมึงดูมึงดูน่ะ อ๋องวงามครับผมเห็นบ่เนี่ย
อีนี่น้าน้าน้าคือแล้วก็ไรวะ
เออ
ฮะ
กำหนดคลอดเมื่อใดก่อนเนี่ย
กำหนดกำกำหนดคลอดประมาณ ต้นเดือนพฤษภา
อ๋อ
เดือนพฤษภา ตอนนุ่มออกมาจะจอยเนาะ
อ่าแม่น
จะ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 เบิ่งความหนาความใหญ่
มางวดนี้ใหญ่ขึ้นหลายเว้ย
ขนาดกินว่าเศร้าสมเศร้าบางเทียอีแม่นางเห็นบ่อีแม่นางงามๆนะ
อ่า
สูบ สูบแขนน้องครับ เสริมแล้วเสริมอีกเยอะ
งามคัก บ่หวงลูกมันบ่ถึงนี้
บ่คือหนูคุณ
แม่นบ่
แต่ว่าทั้งว่าไทยนี่ เขาใกล้ไม่แล้วเขาเขาเขาใกล้ไม่ได้แล้วทางว่าไทย
อืม ถ้างัวขี้แก่นบ้านเฮานี่เขาใกล้บ่ได้แล้วติ
อืม มันคุณแค่ไหนมัน มันเป็นสายพันธุ์มัน
อืมงามเลย
แต่ว่าอยู่เพิ่งก็มีอีกอยู่ แต่ว่าอยู่เพิ่งเหมือนว่าไทย
บ่ ตอนนี้เหลือสามตัวนึงอีกตัวหนึงไปเป็นอิหยังก่อ
ฮะ
เป็นอิหยังก่อว่าหั่น
ยาย่า
<laughs>
บำรุงไข่ตัว
ผมลงค่ายผมลงค่ายไปตัวหนึง
นี่บำรุงไข่ตัว เป็นเพียงดี
ผมลงค่ายไปเท่าใดก่อ
หา
ห้าหมื่น
หามัน
ผู้ใดมาเอา
ให้ มันคิว
ถ้ามันเกี่ยว งามดีครับพี่น้อง
บำรุงค่าย ถ้าถ้าเห็นมาสมมติว่าเขาเจ้าเลี้ยงๆกันนี่ ถ้าระยะเวลาซ้ำกันนี่ปุ๊บมันนี่ก็ได้อยู่สองหมื่นกว่า
อืม
แต่ว่าอันนี้มีแต่บักห้าบักหกขึ้นรถ
ตัวนี้ได้เนาะที่ตัวมาแรกๆกันบ่
ฮะแม่น
ที่ว่ามาพร้อมกับลูกมันน่ะ
แม่นนี่ได้ลูก
อันนี้ก็จะเป็นลูกมันได้เนาะตัวที่ว่าตัวน้อยๆมาตะกี้
แม่น
อ๋อใหญ่ซ้ำแม่ละ
มาในราคาเก้าหมื่น
สองตัว
ตั้งแต่กี้เก้าหมื่นนี่โคตรแพงโหดเลยเด้
เออ
แพงโหดเลยเดี๋ยวผู้ใดผู้ใดก็เต้แล้วมาสบายเออว่าแพงโหด แต่ว่าถ้าเขาเอาอะไรออกกว่ามันนี่กับบ่แพง
อ่า
เพราะว่ามันใหญ่ไปนำ ปึ๊บมานี่ ไม่ถ้าเกิดว่าอินนี่ตกลงมาปึ๊บมานี่ บ่บ่แม่นสามแสนพุ่นน่ะ
ตัวใด
หมดน่ะ
อืม
สามแสนอัพเลย
นี่ครับเจ้าของฟาร์มครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมากินซอยจุนำเด้อ
มากินตัว
อืม เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาซอยจุครับ ซอยจุตัวใด
ฮะ นี่เหรอ
<laughs> ซอยจุตัวใดซั่นน่ะ
ถึกถึกถึก ถึกถึกเลขบ่
ว้าตามมาแล้ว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 โอ้ยถอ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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่ มีคุณ
ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่เลยตาโอ้ยมึงดู
สูงร้อยห้าสิบกว่าก็จะพร้อมเนี่ย
โอ้ยตาเดี๋ยวตาโอ้ยวัวตัวใหญ่มากเลยนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ผม ผมบำรุงแล้วบำรุงอีกแค่ยังบ่ขนาดเดียว แต่ก็ได้แค่นี้ละ
เอ้าเราหญ้าที่ปลูกไว้เรียกบอกมันกินมา
กิน
มา
กิน ยามมื้อแลงให้กินเที่ยง ตัว
อืม
ยามช่วงช่วงช่วงเช้ามามันจะกินเที่ยงกินเที่ยงแล้วก็กินหญ้า
อืม
กินหญ้าแล้วก็มานอนแล้วก็เอาไปกินหญ้าแล้วก็มากินเที่ยง
อืม อืม เคล็ดลับบำรุงตัวนี้จ้อยเนาะออกลูกมาลูกแหนนมคัก
กินเล่น โอ้ย
ว้ายลองละตา
นุ่มนุ่มนั่นคือมัน
อืม
ตามจริงนี่งัวน้อยจังซี่นี่แต่ว่าผมมันสิบ่ค่อยให้จับในรูปสบาย
จังหวะละ
นะเด้
เออ
จับรูปบายได้
แล้วก็แม่มันจะหวงเนอะตัวนี้คือแม่ก็บ่หวงเออเจ้าของเขาซื่อๆวะ นี่เป็นน้ำเจ้าของบ่เขาเพิ่นจับ โอ้ยอันตราย
มันคุ้นมันคุ้น